อาการปวดศีรษะเป็นอาการโดยทั่วไปที่คนทั่วไปสามารถรักษาให้หายเองได้ อาจจะเป็นการพักผ่อน การทานยา แต่จะมีอยู่ ห้า กรณีค่ะ ที่อาการเหล่านี้จะเป็นอันตรายก่อต่อร่างกายเรามากนะคะ ลองไปฟังกันนะคะว่า ห้า กรณีนี้มีอาการใดบ้าง ซึ่ง ห้า อาการนี้จะแสดงถึงว่าอาการปวดศีรษะเหล่านี้เป็นอาการปวดศีรษะแบบฉุกเฉินที่ไม่ใช่อาการปวดศีรษะแบบธรรมดา และอาการแรกคือ อาการปวดศีรษะแบบสายฟ้าฟาด อาการปวดศีรษะแบบสายฟ้าฟาด หรืออาการปวดศีรษะแบบเร็วและแรง ไม่เกิน ห้า นาที หรือว่าขณะนอนหลับอยู่ แล้วต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่ามีอาการปวดหัว ปวดแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน กรณีที่สอง อาการปวดศีรษะครั้งแรกขณะอายุเกิน ห้าสิบ ปี หรือผู้ป่วยที่มีอาการเป็นเอดส์หรือเป็นโรคมะเร็ง กรณีที่สาม ปวดแปลกจากครั้งก่อนๆ ลักษณะการปวดเปลี่ยนไป ความถี่ในการปวดเพิ่มมากขึ้น หรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วย กรณีที่สี่ มีอาการปวดเกี่ยวกับระบบประสาทร่วมด้วย เช่น ตามองไม่เห็น มองไม่ชัด ตาเบลอ ภาพ หรือมีอาการปวดไม่เฉพาะที่ อย่างเช่น มีอาการปวดจนรู้สึกสูญเสียความทรงจำ ตามองไม่เห็น และกรณีที่ห้า คือมีอาการของโรคระดับทั่วร่างกาย หรือมีความดันเพิ่มขึ้น น้ำหนักลดลง ปวดศีรษะอย่างรุนแรง และมีภาวะเป็นไข้ นี่นะคะก็เป็น ห้า กรณีฉุกเฉินนะคะ ที่มีอาการปวดหัวนะคะ และต้องพึงระวัง และต้องรีบพบแพทย์ด่วนนั่นเองค่ะ